บทที่สิบสองชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุจัสสาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสพเพปติติตาไมหังมัตตเกเตมนิสราสีเสปติติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปติติโตไมหังอุเรสภาคุณากโรหะทเยเมอนุรุตโธสาลีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคัลลันโนจวามเกทักขิเนสมเนไมหุงหังอาสุงอานันทราโรกัสสโปจมหานาโม อุภาสุงวามโสตเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมณิปุงขโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังมัทเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรอุมปุนโนอังคุลิมาจะอุปาลีนันทสีวลีเถระปัจจะอิเมชาตะ นลาเตติลกามามะเสสาสีติมหาเถระชิตวันชิ วิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถระชิตวันโตชิโนลสาชลันตาสิลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตาระตนังปุระโตอาสีทักขินีเมตสุตกังทาชัดคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขาทโมระปริตตจะอาตานะ ติยสุตกังอากาเสชตนังอาสีเสสาปากาลสังชตาชินานา นาวระสังยุตตาสัตตปารังนรากตา วตาปิตตาทัสสะ ชาตาพหิรัชตุปัตถวะอเสสาวนิยังยันตุอนันตาชินเตชะสาวาสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัจชเร ชินะปัจฉระมัจยัมหิวิหรันตังมหีตเลสทาปาเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตูปัทถโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมา นุภาวะ ภาวะปาริโตจารมิชินะปัจฉเรติบทที่สิบสาม ปะหุงสหัสมิพินิมิตสาบุตันตังคีเมขลังอุทิตโกรัตเสนามารังทานาทิตัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพุนเตชยมังคลานิมาราติเรกมพิยุทธิตสัมภรันติงโครัมปนารวกมัคขมทัตยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพุนเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอติมัตตภูตังทาวัคขิจักกมัสนีวสุธานุนันตังเมฆตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพุนเตชยมังคลานิ อุกิกตะขัดขมติหัตถสุธานุนันตังภาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิพิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพุนเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตถมุทลังอิวคัพพินิยาจิจายะทุกทวัฒนังชยกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพุนเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงทาวาทาปิโรปตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปจลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวนเตชยมังคลานินันโทปนันทพุทธคังวิพุทังมหิทธิ ปุนเตนะเถระพุทธเคนะธมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวนเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิทิพุจเขนะสุทันทหัตรังพรหมังวิสุทธิชุติมิตทิปิกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภุนเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัตคทาถายโยวาจโนทินัทเนสลเตมตันที หิตวานเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสุปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรนตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโสเต โหนตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสพพุทธนังอคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตังสุขโนสมุนโตจะสุจิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมังปนิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานลพันธัตเทปทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนัสทธาสุเทภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต